ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะไปพักที่ไหนเองก็ตามห้องชงห้องเช่า
ครับ
ตรวจสอบกันดีๆก่อนนะฮะว่ามีกล้องซ่อนไว้อยู่หรือเปล่า
อ้าว
เพราะล่าสุดมีเพื่อนสองคนนี้คุณผู้ชมครับ ไปเช่าห้องในพื้นที่ชลบุรี
ครับ
แล้วมีกล้องซ่อนอยู่ใต้แอร์
อ้าว
แล้วส่องมาตรงจุดที่เขาแต่งตัวพอดีด้วย
อะ ใครอยู่ห้องเช่าเดินไปดูตรงแอร์หน่อยนะ
อ่ะระวังกันหน่อยครับ
เนี่ย มันคือเลนส์กล้อง
อืม
เนี่ย
เพราะว่าตอนเวลาจับอะมันร้อนแบบเหมือนแบบมันใช้งานตลอดเวลาเข้าใจไหม ก็งง
เนี่ยคุณผู้ชมครับผู้เสียหายเนี่ยเขาไปเจอนะฮะว่ามันมีกล้องเนี่ยซ่อนอยู่ตรงใต้ช่องแอร์ในห้องพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ชลบุรี
มันคือเลนส์กล้อง
ก็เลยมีการเอาเรื่องนี้เนี่ยมาโพสต์เอาไว้บอกว่าโดนเอากล้องมาติดไว้แบบนี้เนี่ยคนเฝ้าอพาร์ตเมนต์เป็นคนทำสามารถดำเนินการอะไรบ้าง เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคลิปหลุดออกไปหรือเปล่า เพราะจะเห็นว่ากล้องตัวนี้มันมีเลนส์ยื่นออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนคุณผู้ชม ทีนี้ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายครับเล่าให้ฟังบอกว่า
เนี่ย มันคือเลนส์กล้อง
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมตอนสี่ทุ่มคนเฝ้าหอซึ่งเป็นสาวประเภทสองเนี่ยเข้าไปห้องของเธอโดยพลการนะฮะ
อืม
โดยที่ไม่มีการบอกใครในห้องเลย
ผมตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนนอนอยู่
แล้วพอเพื่อนที่กลับมาเนี่ยไปเจอ
ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดแฟลชพื้นที่
ก็มีการอ้างบอกว่าอ๋อมาดูมิเตอร์ไฟมันมีปัญหาก็เลยขึ้นมาดูให้
ใช่รู้จักเลย
แต่พอผ่านไปสิบวันเนี่ยคุณผู้ชมแสดงว่ากล้องเนี่ยมันถูกติดไว้นานแล้ว
เขาเป็นสาวสองตัวสูงตัวไม่สูงมากแต่แก่ๆอาจจะประมาณสี่สิบ
ใช่
ช่วงกลางดึกเขาตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำแต่ด้วยความที่ว่าไม่อยากรบกวนเพื่อนนะฮะก็เลยเปิดแฟลชจากมือถือนี่แหละในการให้แสงสว่างแทน
นิดๆ
แต่จังหวะที่ไปเจอว่าน้ำแอร์มันหยดลงมา
ผมตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนนอนอยู่
อา
ก็เลยเอาไฟเนี่ยไปส่องดู
ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดแฟลชพื้นที่
จนกระทั่ง ไฟกับเลนส์กล้องเนี่ยมันสะท้อนแสงไง
ใช่รู้จักเลย
มัน reflect กันมันก็เลยรู้เลย
มันใช่ก
เขาเป็นสาว
ใช่ไหม?
็เลยรู้ว่ามันมีกล้องตัวนี้ซ่อนอยู่นี่แหละคุณผู้ชมฮะ
สองตัวสูงตัวไม่สูงมากแต่แก่ๆอาจจะประมาณสี่สิบ
และตรงจุดนี้ที่มันซ่อนเนี่ยมุมกล้องมันหันไปตรงจุดที่เขาแต่งตัวกันด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กลัวก็คือว่าการทำกิจวัตรประจำวันที่ไม่อาจจะ
ผมตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อน
อืม
ไม่ทันได้ระมัดระวัง
นอนอยู่
เพราะไม่คิดว่าจะมีคนเอากล้อง
ผมก็เลยเลือกที่จะ
มาถ่ายมาบันทึกภาพเอาไว้ใช่ไหมครับ
มาติดไว้ในห้อง
ทีนี้เนี่ย จากการไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชม คือสิ่งที่ทั้งสองคนที่อยู่ในห้องอะ
อืม
กังวลใจที่สุดนั่นแหละคือภาพของเรา
ฮะ
ถูกไหมมันคือมันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัว
ครับ
อยู่ในห้องเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้กลายเป็นว่าพอมีกล้องมาติดเอาไว้แล้ว กลัวว่าภาพเนี่ยมันจะถูกหลุดถูกปล่อยไปอยู่ข้างนอก แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่ทำอ่ะสงสัยว่าเป็นคนเฝ้าห้องเออคนเฝ้าหอ
ก็หอ
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกไล่ออกไปแล้ว หนึ่งก็คือหนึ่งกลัวภาพหลุด
ครับ
สองก็คือคนเฝ้าหอถูกไล่ออกไปแล้ว ก็กลัวว่าคดีเนี่ยจะเอาเรื่องเขาไม่ได้และจะไม่มีความคืบหน้าครับ
อืม เออ
แพงมากเลยนะพอเขาขึ้นมาปุ๊บเขาแกะแบบแกะแบบเหมือนรู้เลยว่าต้องแกะยังไงอะไรยังไงพี่
แล้วเขารู้เรื่องกล้องทุกอย่างเลย
เหรอ
ใช่กล้องแบบนี้มันไม่มีคลิปหลุดหรอกนะมันต้องใส่เมมเท่านั้นถ้าไม่ใส่เมมก็ต้องเป็นแบบ Wi-Fi เท่านั้นมันไม่สามารถทำอะไรกับเราได้หรอกแล้วกล้องแบบนี้เขาพูดออกขึ้นมาครับว่ากล้องแบบนี้แพงมากเลยนะ แล้วผมก็แบบรู้อยู่ว่าใช่กล้องแบบนี้มันแพงแต่ว่าเขาทำไมถึงถอดได้ ทำไมเขาถึงรู้เรื่องกล้อง
อ่ะนอกจากคนที่มาเช่าหอเช่าห้องอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีในมุมของเจ้าของหอพักด้วยนะครับก็มั่นใจเลยว่าคนเฝ้าหอที่ถูกไล่ออกเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุนะครับเคยไปถามเจ้าตัวมาแล้วเจ้าตัวก็ปฏิเสธจริงๆไม่น่าทำเลยอ่ะเพราะมาทำงานที่นี่เนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนครับ
เหมือนแบบไม่ได้ทำ
อืม
แล้วก็แบบอ้างนู่นอ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบให้เขาพักให้เขาออก
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยจะให้ออกแล้วเรื่องเขาหยุดที่เขาหยุดกลางคืนบ่อยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ถามแต่ให้คนไปถามนะคะเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่ามันไม่มีเมมอะก็คือน่าจะแค่เนี้ยค่ะ
อืมเหมือนเขาแอบยอมรับไกลๆ
ใช่
อ่ะทีนี้ทางตำรวจนะครับบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคนดูแลหอพักเนี่ยโดนข้อหาบุกรุกยามวิกาล
อืม
เพราะมีวงจรปิดว่าเข้าไปในห้องพักจริงส่วนกล้องที่ติดเอาไว้ตรงแอร์เนี่ยต้องหาว่าเป็นของใครกันแน่และไปซื้อมาจากที่ไหนเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เรียกตัวเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเช้านี้เอามาเตือนกันนะครับ
ครับ อืม
ไปเช่าหอเช่าห้องอะไรอยู่เนี่ยสำรวจให้ละเอียดเลยนะ
ใช่
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้กล้องพวกนี้เวลามันซ่อนไว้เนี่ยบางทีมันก็ซ่อนเนียนกว่าจะรู้อีกทีหนึ่งเอ้า
อืม อืม มันไม่ทันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
มีภาพเราไปปรากฏที่อื่นแล้วอะ
เออ อะ ต้องคอยตรวจสอบกันเยอะ ๆ ด้วยนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ